สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีงานจากลูกค้านะ เป็นงาน ตกแต่งรถยนต์นะ แล้วส่งมาให้ทั้งหมดสี่ชิ้น ที่จริงก่อนนั้นเนี่ย ส่งตัวอย่างมาแล้วนะครับเอาไปเอาเอาไปลองพ่นนะลองพ่นดูมันจะมีพ่นโครเมียมกับพ่น hyper mirror นะหรือ hyper chrome เนี่ย แต่เผอิญ พ่นโครเมียมแบบน้ำอ่ะ เออเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะมันมีการ ขันนะขันขันน็อต นะมันก็เลย ทำให้มันไม่ทนนะตรงนี้ เขาเลยเลือกที่จะใช้ตัว ตัว hyper chrome นะเป็นเป็นงานสีนะ มันจะมีความทนกว่าสี โครเมียมแบบน้ำนะ ตัวนี้ รู้สึกจะเป็น เป็นมันเป็นของเบนซ์อะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมันอยู่ตรงไหน นะ นี่เขาลองพื้นมาให้แล้วนะลองพื้นดำด้านมาให้ นะครับ ถือว่างานก็ โอเคเลยนะครับคือผมไม่ต้องมาทำอะไรแล้วครับคือพ่นอย่างเดียวเลย นะ นะ เป็นเหมือนก้านเกียร์หรือเปล่า หรืออะไร หรือไว้ข้างหน้า ผมไม่แน่ใจนะครับ งานเป็น ตรงนี้เป็นงานเป็นเรซินนะครับเป็นเรซิน เรซิน นะ อันนี้น่าจะเป็นเรซินทั้งอันเลยครับแล้วก็ข้างในแกนมันจะเป็นเหล็กนะครับเหล็ก โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาไปลองพื้น ตัว base coat ของ hyper chrome ก่อน แล้วก็ อีกวันหนึ่งผมถึงจะลง hyper chrome ได้นะตรงนี้ แล้วก็อีกวันหนึ่งผมถึงจะลง แลกเกอร์ได้นะฮะคืองานชิ้นเนี่ย ต้องใช้เวลา โดยปกติก็คือสามวันนะครับสามวัน ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดพลาดก็สามวัน นะ สามวันเสร็จ นะโอเค นี่เราจะมาพ่นตัวรองพื้นของเอ่อสีไฮเปอร์โครมเหมือนกันนะตอนนี้ หลังจากที่เราลงตัว hyper chrome ทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อมาเคลือบด้วยแลกเกอร์ใสนะครับ เพื่อปิดผิวนะฮะ ที่เราลง ตัวแลกเกอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ <coughs> งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาเอาแล้วคืองานนี้ค่อนข้างจะเร่งนิดนึงนะ นะ เนี่ยหลังจากลงแลกเกอร์ทับไฮเปอร์ไปนะ hyper chrome ไป นะ คือ ลักษณะของงานก็คือ จะมี จะมีความเงานะความเงา ความเงาระดับ ระดับหนึ่งนะแล้วก็ ตัวตัวสีเนี่ยไม่ต้องย้อมแล้ว นะไม่ต้องย้อมเป็น เหมือนงาน เอ่อพ่นสูตรน้ำนะสูตรน้ำเราต้องย้อมนะย้อมสีม่วง นะปรับสีอันนี้ตัว hyper chrome เนี่ย มัน เมื่อพ่นออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นสีโครเมียมเลยนะเราแค่พ่นแลกเกอร์ใส่ทับอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ลักษณะของงาน นะ มันจะมีความสว่างแล้วก็เงาแต่เรื่องความใสนี่ อาจจะสู้ตัวสูตรน้ำไม่ได้นะฮะ เรื่องความทนนี่คือระดับงานสีทั่วไป นะความทน เนี่ย สามารถไขน็อตได้นะไขน็อตได้ นะ คือ มันก็เป็น มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่เขา เออเอามาใช้แทนสูตรน้ำนะก็คือเป็นเรื่องของ ข้อดีของมันก็คือ พ่นง่ายนะพ่นง่ายตัวนี้ อ่าแค่ปัดไปปัดมามันก็ขึ้นเงาแล้วนะ ก็คือที่เราหลักหลักสำคัญคือต้องรองพื้น ต้องรองพื้นของมันนะของมันเลยถ้าเราใช้รองพื้นทั่วไปอย่างเช่นรองพื้นโอเคทั่วไปเงี้ยเราพ่นไฮเปอร์มาไฮเปอร์มันจะกัดพื้น มันทำให้ drop ลงนะฮะพื้นต้องมีความแข็งมากๆนะแข็งมาก นะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวสีของ hyper chrome เนี่ย กัดที่ผิวของรองพื้นทำให้งาน drop นะตัวนี้มันต้องการพื้นที่แข็ง นะหัวใจของมันเลยนะ ตรงเนี้ย <coughs> สำหรับ เอ่อท่านใดที่สนใจนะสีตัวนี้นะผมมี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเอา เอาไปลองใช้ได้นะเอาไปลองใช้ดูนะ เออเพราะตัวนี้มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะตัวเลือกหนึ่ง นะ คือเป็นงานที่ชุบไม่ได้อะอันนี้หัวนี้จะเป็นเรซินนะคือเรซินทั้งอันเลยครับนะคือมันเข้า ชุบแล้ว มันไม่ติดนะฮะ ถ้าเป็นเวคคัมก็คือมันก็ร้อนไปนะมันก็แตกเรซินจะแตก นะฮะ มันก็มีแค่สองทางเท่านั้นก็คือ ก็คือพ่น hyper chrome กับ พ่นสูตรน้ำนะ นะ มันเป็นทางเลือกนะมันเป็นทางเลือก มันไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่มันเป็นทางเลือก ของงานบางงานที่เอาไปชุบไม่ได้เอาไป vacuum ไม่ได้นะ นะ ตัวนี้มันมีสี่ตัวนะเดี๋ยวหลังจากสีตัวนี้ก็จะมีอีกนะฮะคือลูกค้าจะส่งมาอีก ส่งทยอยส่งมาเรื่อยๆอันนี้ผมทำคลิปไว้ เผื่อว่าใครสนใจแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง ทางเว็บไซต์ผมนะรายละเอียดอยู่ด้านล่างหรือก็อาจจะ อาจจะสั่งซื้อที่ Lazada ก็ได้นะครับ นะ ลองใช้ดูฮะว่าตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ มันจะมางานพวกงานยานยนต์นะพวกล้อแม็กพวกอะไรก็ต้องการความทนก็จะเป็นตัวนี้นะแต่ต้องการความเงาใสเนี่ยก็จะเป็นสูตรน้ำ นะ ลองดูนะครับลองดู โอเคนะครับ